ข้อปฏิบัติเมื่อได้รับตัวอย่างตรวจ หนึ่ง ตรวจสอบวัตถุส่งตรวจได้รับครบตามจำนวนอยู่ในสภาพดีไม่หกเลอะเทอะ สอง หากยังไม่ทดสอบในวันที่ได้รับให้เก็บที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาได้ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ หรือตามวันหมดอายุข้างขวด การควบคุมคุณภาพภายใน UPT นำตัวอย่างตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้หายเย็นก่อนทำการทดสอบ ผสมตัวอย่างแบบ invert โดยพลิกคว่ำไปมา ตรวจสอบหมายเลขล็อตและวันหมดอายุของชุดทดสอบ นำแถบตรวจออกมาจากซองบรรจุ จุ่มแถบทดสอบลงในปัสสาวะประมาณ สิบห้า วินาที หรือจนกว่าปัสสาวะจะไหลซึมตามแผ่นทดสอบ โดยไม่ให้ปัสสาวะเกินแถบแม็กซ์ของแถบตรวจ นำแถบตรวจออกจากปัสสาวะ แล้ววางแถบตรวจไว้บนพื้นราบแล้วเริ่มจับเวลาทันที อ่านผลที่เวลา ห้า นาทีและไม่ควรอ่านผลหลัง สิบ นาที การควบคุมคุณภาพภายใน Urine Protein Sugar นำตัวอย่างตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้หายเย็นก่อนทำการทดสอบ ผสมตัวอย่างแบบ invert โดยพลิกคว่ำไปมา ตรวจสอบหมายเลขล็อตและวันหมดอายุของชุดทดสอบ นำแถบทดสอบออกจากขวดบรรจุ ระวังไม่ให้มือสัมผัสบริเวณแถบทดสอบ เทียบสีแถบทดสอบกับสีมาตรฐานข้างขวดเพื่อดูว่าแถบทดสอบไม่เปลี่ยนสี จุ่มแถบทดสอบในปัสสาวะโดยทุกแถบต้องสัมผัสกับปัสสาวะ จากนั้นนำแถบออกจากปัสสาวะปาดแถบทดสอบที่บริเวณปากภาชนะ นำแถบซับกับผ้าก๊อซหรือกระดาษทิชชู่เพื่อให้น้ำส่วนเกินซึมออก วางแถบทดสอบในแนวราบเป็นเวลาหนึ่งนาที อ่านผลโดยการเทียบสีแถบทดสอบกับสีมาตรฐานข้างขวด เมื่อทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วให้บันทึกผลลงในแบบฟอร์ม